สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นัทนะครับกับ พี บี สาม นะครับมาเรามาต่อกันยาวไปนะครับพี่นี้ช่วงนี้พี่จะลงคลิปรวดหน่อยเพราะน้องใกล้สอบมาแล้ว ประเด็นต่อมาคือจริยธรรมนะครับกับสัตว์ทดลองนะครับสุดท้ายสัตว์แม่งก็ตายอยู่ดีแล้วเราจะมีหลักจริยธรรมไปเพื่ออะไรนะจริงๆน้องๆน่าจะคุ้นเคยกับตรงนี้ในวิชาชีวะแล้วใช่ไหมครับชีวะเนี่ยมันจะมีชีวะกับจริยธรรมหรือจริยธรรมกับชีวะอะไรสักอย่างหนึ่งในบทตอนม สี่ ที่น้องๆเคยเรียนนะครับอ่ะซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตัวนี้นะน้องสามารถเอาไปประยุกต์ได้นะลักษณะของโทข้อสอบตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสัตว์ก็ได้นะครับมันอาจจะออกประมาณว่ามีปัญหาอย่างหนึ่งแล้วน้องออกกฎอย่างหนึ่งนะครับแล้ว ท้ายที่สุดแล้วกฎนี้มันก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้แล้วมันจะมีปัญหานี้ไปเพื่ออะไรประมาณนั้นอ่ะลักษณะโทนๆประมาณนี้นะครับลักษณะในการตอบเดี๋ยวเราจะต้องมาวิเคราะห์กันนะครับลักษณะการตอบจะคล้ายๆกันนะครับอันนี้ขอพูดในเรื่องของประเด็นสัตว์ทดลองเดี๋ยวน้องสามารถไปประยุกต์ใช้กับไอ้แนวที่พี่พูดเกริ่นเมื่อกี้ได้นะโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับตัวอย่างของข้อสอบส่วนใหญ่เขาก็จะมีบทความมาให้เนี่ยจริยธรรมกับสัตว์ทดลองนั้นสุดท้ายสัตว์ก็ตายอยู่ดีจะมีไปเพื่ออะไรแล้วมันก็ถามความเห็นเราน้องๆ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรอ้าว น้องก็จะคิดในใจเกี่ยวอะไรกับความถนัดแพทย์ <laughs> อีกแล้วใช่ไหมประมาณนั้นเออมันเกี่ยวโอเคอ่ะคิดแบบหมอน้องๆอ่ะนะครับพี่อ่านช้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาทฤษฎีเหมือนเดิมโอเคหลักจริยธรรมมีเพื่อลดแรงต้านจากสังคมในการใช้สัตว์ทดลองปกติแล้วสัตว์สังคมเนี่ยจะชอบต้านใช่ป่ะเฮ้ยอย่าไปใช้สัตว์ทดลองนะเป็นการทรมานสัตว์อะไรเงี้ยอ่ะข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองครับหลักจริยธรรมมีเพื่อให้สามารถเพาะเลี้ยงสัตว์ทดลองเองได้นะครับเพื่อที่เราจะได้มีตรงนี้ไงเราจะได้แบบเพาะเลี้ยงสัตว์ได้หรือเปล่านะครับเพื่อที่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยฉันเพาะเลี้ยงอย่างมีจริยธรรมนะฉันสามารถเพาะเลี้ยงสัตว์ทดลองได้นะครับเพื่อได้ เพื่อจะได้ลดต้นทุนอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นอ่ะอันที่สามครับมีหลักจริยธรรมเพื่อใช้สัตว์ทดลองได้อย่างถูกกฎหมายนะครับเพื่อให้มันแบบเป็นดูดีหน่อยถูกกฎหมายนะเนี่ยฉันมีหลักตรงนี้ฉันได้สามารถใช้ได้อย่างสบายใจถูกกฎหมายข้อสี่ครับมีจริยธรรมเพื่อให้ใช้สัตว์ทดลองได้ยากขึ้นหรือเปล่าเฮ้ย มีเพื่อให้มันสามารถใช้สัตว์ได้ยากขึ้น หรือเปล่านะครับมาข้อห้าครับหลักจริยธรรมมีเพื่อให้นานาชาติยอมรับหรือเปล่าอ่ะฮะอย่างเช่นเฮ้ยแกไม่มีหลักจริยธรรมแกประเทศแกยังไม่พัฒนาหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับเพื่อให้แบบเป็นที่ยอมรับของชนชาติอ่าของนานาชาติหรือว่าของต่างต่างประเทศนะครับอ่ะเป็นประมาณนี้หรือเปล่าข้อห้าจะเป็นเหตุผลถึงกึ่งการเมืองนะเอาละพักนี้ไว้เราจะมาทฤษฎีกันนิดนึงนะครับน้องๆน้องๆว่าจริยธรรมกับสัตว์ทดลองสุดท้ายสัตว์ก็ตายอยู่ดีมีไปเพื่ออะไรนั้นอ่ะเริ่มจากประเด็นก่อนเลยน้องๆน้องๆว่ามีกับไม่มีต่างกันอะไรบ้างไหนลอง list มาดิ มีกับไม่มีต่างกันอย่างไรโอเคนะขอเริ่มจากอย่างแรกนะข้อนี้ไม่ค่อยยากนะถ้าน้องๆค่อยๆแกะดูนะครับอย่างแรกก่อนเลยเรามีหลักตรงนี้เพื่ออะไรครับ ใช่เพื่อให้เรารู้ว่าเราเห็นใจนะ เราเห็นใจ ใช่ไหมครับอ่ะฮะ เพื่อเราเห็นใจว่าเฮ้ยสัตว์ทดลองก็มีชีวิตนะเออเราเห็นใจเขานะครับแต่เราก็นึกนึกนึกภาพดูน้องๆ อ่าเห็นใจเขานะครับแล้วเราก็ เอ่อรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีคุณค่ามีประโยชน์นะครับ ประมาณนั้นโอเคอ่ะแล้วถ้าเราไม่มีจริยธรรมเลยล่ะ ไม่มีครับถ้าเราไม่มีจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีก็คือฉันจะฆ่าสัตว์เยอะๆเลย ก็คืออะไรก็คือเอามาเป็นสัตว์ทดลองได้หมด ประมาณนั้นก็คือสามารถใช้ ทุกอย่างรอบตัวเป็นสัตว์ทดลองได้หมดเลยใช่ไหม ประมาณนั้นเราก็จะไม่ค่อยอะไร เพราะว่ามันมีเยอะไงเราก็จะไม่ค่อยคำนึงถึงคุณค่าน้องๆไม่คำนึงถึงคุณค่า ใช่ไหมครับก็สามารถใช้ได้ง่ายไงก็คือใช้สัตว์ได้ง่าย เพราะใช้สัตว์ได้ง่ายก็คือจะใช้สัตว์ได้เยอะนั่นเองครับอ่าใช้สัตว์ได้เยอะประมาณนั้นโอเคก็ง่ายอ่ะไม่มีกฎหมายรองรับฉันจะทำไงก็ได้แล้วส่วนใหญ่ธรรมชาติของมนุษย์เวลาใช้สัตว์ทดลองน้องๆอาจจะมีการเผลอเรอหรือว่าบางคนอันนี้เป็นแค่บางคนนะเวลาบางคนจะชอบทรมานสัตว์ก่อนใช้อ่ะไหนๆแกก็ตายอยู่แล้วฉันขอทรมานเพื่อความสนุกของตนเองด้วยมีการทรมานสัตว์ อืม ทรมานสัตว์ด้วยประมาณนั้น เออด้วยหรือเปล่าอันนี้คือถ้าไม่มีนะครับแต่ถ้าพอมีขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คืออะไรบ้างเราจะเห็นใจใช่ไหมแน่นอนว่าการใช้สัตว์ทดลองเราจะใช้แบบสัตว์แบบมั่วๆไม่ได้แล้วมันก็จะมีการระบุครับว่าสัตว์ชนิดใดใช้เป็นสัตว์ทดลองได้สัตว์ชนิดใดใช้ไม่ได้ปะนั้นก็จะมีระบุชนิดสัตว์ให้ให้ชัดเจน ชนิดสัตว์นะครับ ใช่แล้วก็ แน่นอนว่าพอมีตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บการจะขออนุญาตของสัตว์ทดลองเนี่ยก็คือจะมีการระบุในเรื่องของจำนวนที่ต้องใช้น้องๆ ใช่จำนวนดังนั้นจำนวนที่ใช้เนี่ยก็จะลดลง สัตว์ที่ต้องตายก็จะต้องลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันจะใช้ในเรื่องของจำเป็นจริงๆอ่ะถึงจะได้ใช้ได้อันนี้คือกรณีที่มันมีแต่ว่าสัตว์ตายไหมตายแต่ตายลดลงนะครับมันก็เพียงแต่สัตว์สุดท้ายสัตว์ก็ตายอยู่ดีใช่ตายครับแต่ตายน้อยลง นะนี่ตอกย้ำเลยครับน้อยลง ใช่จากที่ต้องตายสิบตัวอาจจะตายเหลือไม่หนึ่งถึงสองตัวนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วหลักจริยธรรมตรงนี้เนี่ยมีเพื่ออะไรก็คือหนึ่งก็คือ เพื่อให้เราเห็นคุณค่าจากการใช้ชีวิตของสัตว์นะครับนะครับว่าสัตว์เนี่ยก็คือมีชีวิตนะเขามีคุณค่าเราใช้เขาอย่างเอ่ออย่างแบบว่าอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะประมาณนั้นแล้วก็ห้ามทรมานเด็ดขาดนี้ตีมือทรมานสัตว์เนี่ย ตีมือนะครับไม่ได้นะครับน้องๆใช่เอ่อตอนที่น้องเรียนคณะแพทย์มันก็จะมีวิชา น้องปลาทอง แล้ว <laughs> ก็น้องกบเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้เรียนนะครับเดี๋ยวตอนเรียนเขาจะมีชีวะเรากับการสัตว์ทดลองนั่นเองเดี๋ยวน้องก็จะเข้าใจโอเคคำถามต่อมาที่น้องๆยังคงคาใจอยู่พี่ครับยกเลิกไปเลยไม่ได้เหรอสัตว์ทดลองอ่ะ ไหนๆก็สัตว์ก็ตายอยู่ดีอ่ะเรายกเลิกเลยได้ไหมอ่ะ ยกเลิกไปเลยสัตว์ทดลองเนี่ยจะไปใช้สัตว์ทำไมนะครับเออของบางอย่างถ้าที่เกี่ยวเรื่องของการทางการแพทย์น้องๆคือมันจะต้องใช้ มันจะต้องใช้ไงคือแบบว่าบางอย่างอ่ะยกตัวอย่างที่เกี่ยวมากสุดก็คือจะเป็นวิชาชีพของเอ่อทางด้านการทดลองใช่ปะถ้าเกี่ยวกับของการแพทย์ก็คือตัวยาน้องๆใช่ซึ่งยาเนี่ยกว่าจะได้มานะแน่นอนว่าเขาก็จะคิดวิสูเอ่อคิดวิสูตัวยามาแล้วเขาจะทดลองในใครทดลองในคนเลยไหม <laughs> โดนแบนไม่ได้เขาก็จะลองทดลองในสัตว์ก่อนนะครับจริงๆไงการทดลองยาเดี๋ยวน้องเข้าไปเรียนนะสมมติน้องคนไหนที่อยากเรียนเภสัชใช่ป่ะมันจะมีเฟส พี่จำไม่ได้ว่าสามหรือสี่เฟสนี่แหละที่แบบว่ามันจะแบ่งเป็นเอ่อ ทดลองในสัตว์ก่อน ถ้าสัตว์แล้วเอ่อปลอดภัยก็ค่อยทดลองแบบในสัตว์ที่ตัวใหญ่ขึ้นนะครับอ่ะประมาณนั้นที่ใกล้เคียงคนมากขึ้น แล้วก็อาจจะทดลองในคนกลุ่มเล็กขึ้น แล้วก็ทดลองในคนที่กลุ่มใหญ่ขึ้นประมาณนั้น แล้วก็เอ่ออันนี้ก็คือจำหน่ายแล้วหลังจากนั้นก็ติดตามว่ามีอาการข้างเคียงอะไรประมาณนี้มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แล้วกันประมาณนั้นนะเป็นแบ่งเป็นเฟสเฟสแล้วกันนะครับ ดังนั้นสัตว์ทดลองเนี่ยจะมีผลในเรื่องของเอ่อมันจะเป็นในเรื่องของการใช้เพื่อคิดค้นตัวสิ่งเอ่อสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับมนุษย์ในอนาคตใหม่ๆครับ เช่นถ้าทางการแพทย์ก็เน้นในเรื่องของตัวยากันเนอะใช่ยาใหม่ๆจะมีการทดลองในสัตว์ทดลองอ่ะฮะ อ่ะให้ให้ให้น้องรู้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับคำถามคือเราใช้ตัวอื่นได้ไหมตัวอื่นเราอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเจนกับในสัตว์ทดลองครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นความเศร้าที่เราเออมันจะต้องแบบว่าเออจะต้องมีน้องสัตว์ที่ต้องตายน่าเสียดายนะครับอือหือเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเขาตายแล้วเราจะต้องไม่ให้เขาตายสูญเปล่าประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้คือหลักของจริยธรรมใช่ไหมแต่ถามว่าในชีวิตจริงน้องยอมไหมสมมติว่ามีคนมา พูดดีกับเรา พูดดีกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เรากินอาหารอิ่มๆแล้วสุดท้ายเขาก็จับเราฆ่าเงี้ย เรายอมไหม เราขัดขืนได้ไหม ประมาณนั้นใช่มันก็มีหลายคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับตรงนี้ครับเพราะว่านั่นแหละก็คือท้ายที่สุดสัตว์ก็ตายอยู่ดีนะครับประมาณนั้นอ่ะซึ่งแน่นอนว่าอันนี้คือแล้วแต่มุมมองนะครับก็คือจะมีทั้งคนที่แบบว่าเออเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะซึ่งปัจจุบันก็ยังมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะในเรื่องของสัตว์ทดลองโอเคสมมุติถ้าเราอยู่เนี่ยเราก็คือให้รู้ไว้ว่าคนที่เห็นด้วยนะเขาเห็นด้วยด้วยมุมมองอะไรคนที่ไม่เห็นด้วยเขาไม่เห็นด้วยด้วยมุมมองอะไรโอเคนะแต่คนที่ไม่เห็นด้วยน้องน่าจะชัดเจนแล้วใช่ไหมเหมือนกับมีคนมาพูดดีกับเราท้ายที่สุดแล้วก็จับเราไปทดลองจับเราไปฆ่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นใช่ใครจะยอมอืมประมาณนั้นใช่อีกอันนึงเขาก็อ่าส่วนคนที่แบบเห็นด้วยเนี่ยเขาก็มองว่า เออใช้ในเรื่องของอ่าในเรื่องของการพัฒนา อ่านวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพื่อให้แบบเอ่อเป็นประโยชน์กับมวลมนุษย์อะไรประมาณนั้นนะครับอ่าประมาณนี้ใช่อ่ะซึ่ง มันก็แล้วแต่มุมมองของของคนนะฮะประมาณนั้นว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับแต่ทางการแพทย์เนี่ยยาหลายตัวเนี่ยกว่าจะได้มาน้องๆก็คือมีสัตว์ ทดลองที่แบบต้องต้องยอมสละชีวิตไปเยอะนะเพราะฉะนั้นยาทุกอย่างที่เราได้มาก็คือใช้ให้คุณค่านึกถึงสัตว์ทดลองด้วยนะมันจริงๆมันจะมีวันทำบุญสัตว์ทดลองด้วยนะครับอ่าเวลาน้องเข้าไปเรียนก็จะรู้นะอ่าโดยเฉพาะน้องน้องที่เกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะน้องที่เข้าสัตว์แพทย์เนี่ย จะจะจะมีอ่ารู้สึกคณะเขาจะต้องจัดจัดไอตัววิธีทำบุญสัตว์ทดลองด้วยประมาณนั้นอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับอ่าจริยธรรมสัตว์ทดลองมีหรือไม่มีต่างกันอย่างไรคำตอบก็คือถ้ามีเนี่ยก็คือมันจะใช้สัตว์ทดลองน้อยลงนะครับก็คือคนที่จะทำงานวิจัยก็ต้องแบบคิดหน้าคิดหลังก่อนอะว่าจะยื่นขอแล้วผ่านไหมถ้ายื่นไม่ผ่านคือน้องห้ามใช้สัตว์ทดลองนะถ้าใช้คือผิดนะครับผิดกฎนั่นเอง นะครับ ประมาณนั้นโอเคนะก็ นั่นแน่นอนว่าก็คือห้ามสัตว์เนี่ยก็คือจะได้รับความคุ้มครองมากขึ้นนั่นเองก็คือเราจะใช้เขาอย่าง เอ่ออย่างมีคุณค่าประมาณนั้นนะฮะมันก็ดีกว่าไม่มีใช่ไหมถ้าไม่มีโอ้โหก็จะมีการทรมานสัตว์ใช้สัตว์แบบว่าโหตายเป็นว่าเล่นนะครับประมาณนั้นเพราะนั้นอันนี้ก็คือเป็นมันก็พยายามทำให้แบบว่า ดีขึ้นนะครับถ้ามุมมองในในในที่เขาเป้าหมายจริงๆที่เขาตั้งขึ้นมานะครับแต่ว่าจริงๆมันก็จะมีเหตุผลแอบแฝงในเรื่องผลทางการเมืองผลอะไรแล้วแต่นะแต่ว่าเราเราตอบแบบหมอนะประมาณนั้นก็คือมองในมุมมองทางการแพทย์นั่นเอง โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็จะมา วิเคราะห์กันนะครับโอเคนะแน่นอนว่าเอ่อข้อที่หนึ่งครับจะทำมีเพื่อลดแรงต้านจากสังคมในการทดลองอันนี้ก็คืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับมีความมีส่วนถูกไหมมีนะครับเพราะว่ามีตรงนี้ทำให้แรงต้านเนี่ยลดลงแต่ว่าลดลงหมดไหมไม่มันก็ยังมีคงมีแรงต้านก็เหมือนกับที่พี่เล่าไปอ่ะเออเหมือนกับพูดดีแต่ท้ายที่สุดสัตว์ก็ตายอยู่ดีประมาณนั้นนะครับแต่ก็ตายน้อยลงนะเขาเขาก็ยอมรับได้ไงก็แรงต้านอาจจะลดลงหน่อยนะครับข้อสองครับสามารถใช้ เอ่อสามารถให้เป็นเหตุให้การเพาะเลี้ยงสัตว์ทดลองเองได้อันนี้น้องลองนึกภาพดูถ้ามีกับไม่มีเนี่ยคือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคือสัตว์ทดลองเนี่ย ถ้าเขาเพาะเลี้ยงเองนะครับเพราะอย่างไม่เหมาะสมใช่ไหมก็คือสัตว์อยู่กันอย่างแออัดอาหารก็ขาดสุขภาพลักษณะไม่ดีอย่างเงี้ยประมาณนั้นเหมือนกับสัตว์ก็ทรมานด้วยประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นการมีจริยธรรมเนี่ยก็คืออาจจะทำให้เพาะเลี้ยงเองได้แต่ว่าสัตว์เนี่ยก็จะอยู่สบายยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดอาจจะต้องน้องอาจจะต้องโดนทดลองอะไรเงี้ยประมาณนั้นโอเคก็มันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ได้เหมือนกันนะจริงๆมันก็จริงๆทุกข้อมันถูกหมดพี่บอกเลยแล้วกันนะครับมันเป็นไปได้หมดโอเคจริยธรรมมีเพื่อให้สัตว์ทดลองอย่างถูกกฎหมายอันนี้ก็คือถูกถูกป่ะประมาณนั้นเพราะบอกแล้วว่าความถนัดแพทย์รุ่นใหม่เนี่ยมันจะถูกเกือบหมดทุกข้อเลยน้องๆจริยธรรมมีเพื่อให้สัตว์ทดลองได้ยากขึ้นเอออันนี้เห็นป่ะ ใช้สัตว์ได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำมีเพื่อนานาชาติยอมรับจริงๆอ่ะทุกข้อมันใช่หมดเลยโอเคแต่ถ้ามองในมุมมองของหมอน้องๆหมอเนี่ยส่วนใหญ่เขาคำนึงในเรื่องของชีวิตใช่ไหมครับชีวิตชีวิตแรกๆคือชีวิตมนุษย์ชีวิตเพื่อนมนุษย์ชีวิตคนชีวิตสัตว์ทุกอย่างที่เป็นชีวิตอะต้นไม้ด้วยไหมเออต้นไม้ก็อาจจะจะด้วยหลังๆพวกอะไรที่เกี่ยวกับของชีวิตนะแต่จะเน้นในเรื่องของสัตว์มากกว่านะชีวิตก็เน้นในเรื่องของคนใช่ไหมครับแล้วก็เน้นในเรื่องของสัตว์ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาคำนึงจริงๆอ่ะถ้าในบรรดาทั้งหมดเนี่ยหมอเขาจะโฟกัสในเรื่องของชีวิต เป็นหลักนะครับอาจจะเป็นชีวิตมนุษย์ชีวิตสัตว์นั่นเองดังนั้นการใช้หลักจริยธรรมก็คือใช้สัตว์ทดลองได้ยากขึ้นคำว่าได้ยากขึ้นเนี่ยถ้าตีความหมายง่ายๆหนึ่งก็คือเอ่อเขาจะใช้สัตว์ได้ลดลงถูกไหม สัตว์เนี่ยก็จะตายน้อยลง ตายน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรามีความเห็นอย่างไรเนี่ยก็คือเราก็ตอบข้อสี่เนี่ยจะค่อนข้างตรงประเด็นที่สุดนะครับก็คือเอ่อที่เขามีตรงนี้เนี่ยเพื่อที่ให้ใช้สัตว์ทดลองได้ยากขึ้นสัตว์ก็เลยตายน้อยลงถึงแม้ว่าจะต้องมีน้องสัตว์ที่จะต้องเอ่อจะต้องโดนไปทดลองนะแต่ก็ดีกว่าที่แบบว่าไม่มีเลยแล้วสัตว์ตายแบบตายแบบบางอย่างก็คือตายแบบไม่มีประโยชน์อ่ะ คือ ตายเกินความจำเป็นนะครับประมาณนั้นเพราะนั้นดีสุดจะเป็นข้อสี่ส่วนข้ออื่นจริงๆมันใช่ไหมข้ออื่นก็ใช่ครับแต่ว่ามันไม่ใช่เหตุผลทางการแพทย์ไง อือฮึอาจจะใช่มั้งเออมันก็อาจจะใช่เหตุผลทางการแพทย์แต่ข้อที่เกี่ยวกับเหตุผลทางการแพทย์มากที่สุดคือข้อสี่นะครับเพราะว่าหมอเนี่ยจะโฟกัสในเรื่องของ ในเรื่องของชีวิตนั่นเองประมาณนั้นอ่ะพอพอได้เดียนะประมาณนี้โอเคนะครับเอาละไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่แทรกความรู้ให้อีกน้องอีกนิดนึงนะครับในทางการแพทย์เนี่ยมันจะมีคำถามเกี่ยวเรื่องของสัตว์ทดลองนะครับน้องว่านอกจากหนูแล้วน้องว่าเขาใช้สัตว์ทดลองมีชนิดอื่นอีกไหม นอกจากน้องหนูแล้ว อ่ากระต่ายนะครับน้องๆ ใช่กระต่ายเนี่ยส่วนใหญ่หูของกระต่ายเนี่ยกับตาของกระต่ายเนี่ยเขาจะใช้ทดลองอะไรที่มันเกี่ยวในเรื่องของยาที่แบบยาทาน้องๆยาทาก่อนที่จะมาทามนุษย์ใช่ป่ะเขาก็จะรอที่กับหูกระต่ายเพราะว่ามันเป็นผนังบางหรือว่ายาอะไรที่ต้องหยอดตาหรือว่าอะไรเงี้ยเขาอาจจะหยอดในตากระต่าย <laughs> น้องก็จะตาแดงอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับมันเคยมีแบบว่าเอ่อช่วงหนึ่งที่เขารณรงค์เกี่ยวในเรื่องของพวกครีมที่มันจะมีสารที่แบบต้องทดลองในกระต่ายครับครีมครีมทาผิวบ้างถ้าพี่จำไม่ผิดนะประมาณนั้นแล้วตอนนั้นก็คือคนก็รู้สึกเห็นใจแบบสัตว์ทดลองมากเลยแล้วก็เอ่อไม่อยาก ไม่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบรบกวนสัตว์ทดลองนะครับก็เป็นช่วงหนึ่งนะครับอ่ะฮะก็คือมีน้องกระต่ายนะอีกอันนึงคือแกะครับน้องบอกเฮ้ยทดลองอะไรในแกะพี่เอ่อที่น้องเคยเห็นก็คือจะมีอะไรโคลนนิ่งใช่ไหมโคลนนิ่งในแกะจริงๆในในปัจจุบันก็แกะก็ยังมีนะปกติแกะเขาจะเน้นในเรื่องของการเก็บเลือดน้องๆใช่กระต่ายจริงๆก็มีเก็บเลือดเหมือนกันนะใช่เก็บเลือดแกะเนี่ยเพราะว่าแกะเนี่ยให้ปริมาณปริมาณเลือดค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้พี่ยกตัวอย่างกันนะเอ่อแกะเนี่ยเขาเออแล้วแล้วเอาเลือดไปทดลองอะไรวะเนี่ย ใช่ไหมงงไหมเอาเลือดไปทดลองอะไร อ่าหลากหลายเลยนะเอาเลือดไปทดลองได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เช่นอย่างแรกเลยก็คือพวกอากาน้องไม่รู้จักอากาแน่เลยว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบลบลบไม่รู้จักโอเคพี่ขอพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันปกติแล้วเออแบคทีเรียครับเรารู้ใช่ไหมแบคทีเรียมันก่อโรคได้เวลาเขาเพาะเลี้ยงแบคแบคทีเรียเนี่ยมันจะเลี้ยงในในถาดเพาะเชื้อแล้วเชื้อบางชนิดมันชอบเลือดใช่เขาก็เอาเลือดแกะเนี่ยไปไปไปให้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเลือดชนิดอื่นก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องไปเรียนน้องไปเรียนหมอหรือว่าเรียนเภสัชหรือว่าจะจะได้เรียนอยู่แล้วมันจะเป็นชื่อวิชา อะไรวะ <laughs> จุลชีพเออประมาณนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวได้เรียนอยู่แล้วนะอดใจไว้สอบให้ติดเดี๋ยวได้เรียนเราก็จะรู้ว่ามันมีอาการหลายชนิดมากนะครับบางชนิดมันต้องใช้เลือด นะครับ โอเคนอกจากตรงนี้แล้วก็มีอะไรครับมีม้าใช่ไหมม้าส่วนใหญ่จะทำอะไรเซรุ่มใช่ไหมน้องรู้จัก ใช่น้องครับเซรุ่มกับวัคซีนต่างกันไงครับ ฝากไปคิดนะ <laughs> ประมาณนั้นออกสอบนะเซรุ่มวัคซีนซีรั่มนะสามตัวนี้มันชอบออกออกออกเหล็กเอ่อออกเหล็กนะครับประมาณนั้น โอเคมีม้ามีแกะแล้วไม่มีอะไรจริงๆมีบีเกิลด้วยนะบีเกิลคือชื่อพันธุ์หมานะน้องหมามีน้องหมาด้วยนะครับสุนัขด้วยใช่สุนัขด้วยนะครับประมาณนั้นจริงๆมีมากกว่านี้นะเอาเอาคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันประมาณนั้นเพราะว่าปกติอย่างน้อยน้องก็จะได้ตอบมากกว่าหนูใช่ไหมเออทดลองในหนูใช่จริงๆมันมีอะไรด้วยโอ้ถ้าเป็นอะไรคือไส้เดือนปลาเยอะแยะโอเคนะครับอ่ะสัตว์ทดลองโอเคต่อมาคำถามสัตว์ทดลองทำไมต้องเพาะเลี้ยงเองหรือว่าต้องใช้สัตว์ที่มาจาก การทดลองครับการทดลองในที่นี้ก็คือเหมือนกับเลี้ยงมาเพื่อการทดลองโดยเฉพาะเราจับสัตว์แบบรอบละแวกบ้านเช่นหนูไงหนูเราจับหนูรอบบ้านมามาทดลองได้ไหมหนูที่บ้านมันเยอะเนี่ยเอาจับไปทดลองได้ไหมคำตอบก็คืออาจจะได้แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันอาจจะผลการทดลองอาจจะคลาดเคลื่อนครับทำไมเหรอเพราะว่าเวลาเราเอามาเอาน้องน้องเนี่ยมาทดลองเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีวิชาหนึ่งนะที่น้องๆที่เป็นสายการแพทย์จะต้องได้ฝึกในเรื่องของการ ตั้งสมมติฐานในการทดลองอะไรเงี้ยครับใช่ซึ่งก็เพื่อที่จะได้ให้กลุ่ม control เนี่ยมันครอบคลุมเพราะว่าหนูที่ได้มาเนี่ยเราจะได้ช่วงอายุเท่ากันนะครับน้ำหนักพอๆกันอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็จะได้เห็นผลที่แตกต่างชัดเจนเพราะว่าถ้าน้ำหนักหนูไม่เท่ากันเนี่ยจับมาเช่นตัวนั้นอายุแก่ตัวนี้อายุน้อยเราก็ไม่รู้ว่ายาที่มีผลเนี่ยมันมีผลต่อหนูหรือว่าตัวอายุของหนูมีผลที่ทำให้ผลการทดลองคลาดเคลื่อนหรือเปล่าอ่าตอบประมาณนี้สำหรับน้องๆที่แบบว่าเข้าค่ายก็เอาไอ้ตรงนี้ไปตอบได้นะมันมีเยอะนะรู้สึกว่าที่เป็นน้องเข้าค่ายที่เกี่ยวกับของสัตวแพทย์จะมีเกี่ยวเรื่องของพวกคำถามสัตว์ทดลองด้วยเอาเอาไปใช้ได้หรือว่าแม้กระทั่งค่ายแพทย์ด้วยที่แบบเขาทดลองเออค่ายของแพทย์ก็จะมีในเรื่องของยานะครับว่าฉีดยาในสัตว์แล้วเออให้ผลการเงี้ย ให้ผลต่างๆเงี้ยเราสามารถวิเคราะห์อะไรได้บ้างนะครับประมาณนี้อ่ะโดยเราๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะในการตัว พี บี ที่สามครับสรุปก็คือสัตว์ทดลองนะครับเราต้องเห็นคุณค่าของเขานะครับอ่าบันทึกไว้ทุกชีวิตมีคุณค่าครับถ้าเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงนะ หลักจริยธรรมก็คือเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงนะครับถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็คือใช้เท่าที่จำเป็นน้องๆรู้จักคุณค่าของสัตว์ทดลองด้วยนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวต่อกัน